สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าแล่นไปแล่นมากะมาพ้อเห็ดอันนี้ เห็ด จักเห็ดอิหยังบุ <laughs> มันเกิดอยู่ขอน ปกติอัน เห็นคนไทยเพิ่นเก็บไปกินอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหมกแซ่บแซ่บว่าซั่นว่านี่ มันหลายๆ นี่เป็นจุ่มจุ่มอยู่นี่ นี่ แต่ว่าตัวป้าบ่คันเคยกิน ป้าก็เลยบ่อยากเก็บไปกินดอกจ้า เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ หัวแต่ออกมา คือสิกำลังแซ่บๆ อยู่ดอก เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเกิดอยู่ตอจั่งซี้ค่ะ นี่ เห็นบ่ ได้หม้อหนึ่งพอดีเลยนี่ ถ้าเก็บไป เห็นบ่ค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋า ป้าคงเฮ็ดถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ